มีดคัตเตอร์เป็นอีกหนึ่งอย่างที่จำเป็นสำหรับช่างเย็บผ้าค่ะ เราจะไว้ใช้พวกเลาะผ้านะคะ โดยเฉพาะผ้ายีนนะคะ ใช้คัตเตอร์เนี่ยเลาะง่ายมากๆ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการเลาะผ้านะคะ แล้วก็จะสอนวิธีการจับด้วยค่ะ ว่าเราจะจับใบมีดคัตเตอร์ยังไงนะคะ ลักษณะคัตเตอร์ที่อันมาแนะนำกับทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไซส์นี้นะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีค่ะ เดี๋ยวอันจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ขนาดนะคะเหมาะมือนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป คืออันชอบไซส์ประมาณนี้นะ วิธีการค่ะก็คือให้เรานะคะ จับใบมีดแบบนี้เนาะ แบบนี้ค่ะ คือเราอ่ะจะเลาะผ้านะคะ ให้เหมือนกันกับตอนที่เราปอกผลไม้ค่ะ ทุกคนดูนะคะ พวกกางเกงยีนนะคะ โดยส่วนมากเนาะมันจะเป็นด้ายค่ะ เส้นใหญ่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราค่ะใช้ที่เลาะผ้าโดยทั่วไปเนี่ยค่ะ มันจะเลาะค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคัตเตอร์เลาะนะคะ จะช่วยทำให้เลาะได้ง่ายขึ้นดูนะคะ วิธีการเราจะจับแบบนี้นะคะเปิดใบมีดออกมาไม่ต้องยาวมากนะคะ เอาแค่ระยะเท่าที่เราค่ะจะจิ้มเข้าไปในผ้าได้ ไม่ใช่แบบเอายาวขนาดนี้นะคะ ยาวแค่ประมาณเท่านี้ก็พอค่ะเนี่ยเห็นไหมแล้วก็จากนั้นค่ะ เอาส่วนของนิ้วชี้นะคะ วาง แบบนี้นะคะ วางทาบแบบนี้ค่ะ วางทาบแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาคัตเตอร์ค่ะ จิ้มเข้าไปนะคะ ในร่องของตัวที่เราต้องการจะเลาะนะคะ จากนั้นค่ะ เราจะใช้วิธีการแบบงัดนะคะ แบบนี้นะ เนี่ยค่ะ งัดแบบนี้ มือด้านนี้ค่ะ คอยแหวก แล้วก็มือด้านนี้ค่ะ คอยเอาจิ้มไปแล้วก็งัดขึ้นนะคะ ทุกคนนี่ ค่อยๆงัดแบบนี้นะคะ นี่ อันนี้เป็นวิธีการเลาะผ้านะคะ โดยใช้คัตเตอร์นะ เนี่ยค่ะก็จะง่ายเห็นไหมคะ เราจะไม่ได้ใช้แบบวิธีการกรีดแล้วก็เซาะเข้าไปแบบนี้ไม่นะคะ เราจะใช้นิ้วชี้นะคะ ประคองนะคะ แล้วก็ค่อยๆเซาะไปค่ะ แล้วก็เบียดออกแบบนี้ค่ะ เบี่ยงขวาแบบนี้ค่ะ งัดแบบนี้ นี่นะคะ ค่อยๆทำ ถ้าหากว่าเราค่ะ ประคองแบบนี้ พวกใบมีดตรงนี้ค่ะ มันจะไม่ไปกรีดโดนผ้านะคะ ถ้าไม่อย่างนั้นผ้าจะขาด นิ้วชี้นะคะ มีประโยชน์นะคะ การที่เราทำแบบนี้มันคือการประคองผ้าค่ะ และเราค่ะก็ค่อยๆนะคะเซาะเข้าไปแบบนี้เลย นะคะเซาะเข้าไปแบบนี้ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ พอหลังจากที่เราแหวกออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อจากนั้นเนี่ยเรานะคะก็จะใช้คัตเตอร์นี่แหละค่ะในการที่จะ ช่วยหยิบด้ายนะคะออกมานะ โดยปกติที่เราทำอะค่ะ เราก็จะดึงด้ายแบบนี้ใช่ปะ นะคะ เราจะดึงแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันจะ มีอีกเทคนิคนึงคือมันจะทำให้เรานะคะ ดึงด้ายได้รวดเร็วขึ้นใช้คัตเตอร์ตัวนี้แหละค่ะ หยิบขึ้นมาแบบนี้เลยทุกคนนี่ง่ายนะคะนี่ เห็นไหมคะ เปิดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็งัดแบบนี้นะคะเนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคในการ เลาะผ้านะคะ แล้วก็เอาพวก ขี้ด้ายหรือว่าเศษด้ายนะคะ ที่มันติดส่วนของที่เราเลาะออกนะคะเนี่ยเห็นไหมก็จะทำแบบนี้นะคะ ลองดูฝั่งนี้บ้าง นี่ค่ะ ฝั่งนี้นะคะเนี่ยเป็นเศษด้ายนะคะ ก็งัดขึ้นมาแบบนี้ได้เลยค่ะนี่เห็นไหม นะคะ งัดดึงออกมา แบบนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งส่วนของ ที่เราค่ะจะต้องเลาะนะคะ แล้วก็ส่วนของที่เราค่ะจะต้องดึงด้ายออกนะคะ เนี่ยก็ใช้แบบนี้เลย ถ้าเกิดแบบนี้เราก็ปล่อยใบมีดให้มันยาวนิดนึงก็ได้ค่ะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้ เห็นไหมคะว่าอันจะใช้นิ้วชี้นะคะ ประคองตลอดเลย อันนี้ใช้หนีบออกมา อันนี้เป็นเทคนิคนะคะในการใช้คัตเตอร์นะคะในการเลาะผ้าเนาะพอดีก่อนหน้านี้ค่ะเห็นมีคอมเมนต์นะคะบอกว่าช่วยแนะนำวิธีการเลาะผ้าด้วยคัตเตอร์หน่อยวันนี้นะคะก็มา ทำให้ดูแล้วนะคะวิธีการก็ประมาณนี้ค่ะนี่ค่ะหลังจากที่เลาะออกมานะคะก็แบบนี้เลย นะคะเรียบร้อยค่ะ ก็เทคนิคไปปรับใช้กันนะคะ นี่เลยค่ะคัตเตอร์ใครยังไม่มีนะคะเดี๋ยวอันปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ขนาดเหมาะมือค่ะเลาะผ้าสะดวกนะคะ เดี๋ยวปักตะกร้าไว้ให้ค่ะสั่งซื้อได้นะคะ